ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านไล่อัดสิงโตน้ำเงินครามเชลซีขาดลอยแซงแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-23 เมื่อคืน เป็นศึกบิ๊กแมตช์ระหว่างปืนใหญ่อาร์เซนอลอันดับ 2 ของตารางเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีอันดับ 12 ของตาราง เปิดฉากครึ่งแรกมาถึงนาทีที่ 18 อาร์เซนอลได้ประตูขึ้นนำ1-0 จากจังหวะที่กรานิชชากาเปิดบอลจากฝั่งซ้ายเข้ากรอบเขตโทษและเป็นมาตินโอเดกาซัดด้วยซ้ายเน้นๆเข้าไปตุงตาข่าย เกปาพยายามปัดแล้ว แต่ไม่พ้นจากนั้นนาทีที่ 31 อาร์เซนอลหนีเป็น 2-0 กรานิชชากาเปิดบอลจากฝั่งซ้ายเข้ากลางเหมือนเดิมให้มาตินโอเดกาซัดเข้าไป ถึงนาทีที่ 34 อาร์เซนอลนำห่าง 3-0 จากจังหวะเปิดบอลจากฝั่งขวาเข้ากรอบเขตโทษสุดท้าย เป็นกาเบรียลเคซุสที่ตะบันด้วยขวาเข้าไปไม่เหลือซาก ก่อนจะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ กลับมาเล่นต่อครึ่งหลังนาทีที่ 52 อาร์เซนอลหวิดได้เมสซี่ เมื่อกรานิชากาลุยไปยิงในเขตโทษแต่เกปาทิ้งตัวปัดออกได้หวุดหวิดจากนั้นนาทีที่ 65 เชลซีไล่มาเป็น 1-3 จากจังหวะที่มาเตโอโควาซิชเปิดบอลจากแนวลึกเข้าเขตโทษให้โนนีมาดูเอเกเติมขึ้นมาเกี่ยวบอลได้ก่อนยิงเข้าไปไม่พลาดช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ จบเกมอาร์เซนอลเอาชนะเชลซีไป 3-1 เก็บเพิ่มเป็น 78 คะแนนแซงแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงมีแต้มเหนือกว่า 2 คะแนนแต่แข่งมากกว่าถึง 2 นัด